ฮัลโหล
สวัสดีฮะ
โอ้โหวันนี้ทะลุถึงบนเพดานเลยเหรอ
วันนี้ครึ่งครึ่งบนนี้ฮะ
โอ้โหข้างล่างนอนไม่ได้แล้วเหรอครับ
ข้างล่างนอนไม่ได้ฮะมังวิวฮะ
โอ้โห
ใจมังวิวฮะ
อ๋อเข้าถ้ำฤาษีไปเลยครับลูก
ใช่ฮะ
เออเก่งเนาะทุกทีจะนอนข้างล่างนะวันนี้ทำไมสะดิดสะดิ้งขึ้นไปอยู่ข้างบนเพดานแล้วเหรอครับ
ก็ผมเก่งไงฮะผมอยากจะมานอนข้างบนมั้งฮะ
อืมตาจะมองไม่เห็นแล้วลูกหลุบไปแล้ว
เฮ้ยแต่มันไม่เห็นต้องไปขายลอตเตอรี่ป่ะฮะ
เออไปเฮ้ยลอตเตอรี่หน้าวัดหน้าวัดใหญ่อะลูก
นะ
อืมคนก็คงช่วยซื้อกันเต็มหมดแล้วลูก
แล้วเขาจะช่วยผมซื้อเหรอฮะ
เออพี่มงพี่หมาเขาคงมาลากไส้ไปอีก <laughs> จะไม่มี จะไม่มีไส้งามนะลูกถ้าไปอย่างนั้นนะครับ
นะฮะ
ครับต้องอยู่ในกรงอย่างเดียวครับพอขายลอตเตอรี่ครับต้องระวังตัวเองด้วย
ระวังนะฮะ
ครับระวังหน้าระวังหลังตัวเองด้วย
ไม่ดูข้างหลังผมดีฮะผมพ้อยเท้านี่เท่ไหมฮะ
ไหนอะครับโอ้โห
นี่ฮะ เขาเรียกว่าพ้อยเท้าฮะ
ไปเช้าหรือมันนอนไม่พอ
ตัวมันยาวฮะ
อืมแปดเมตรสิทธิ์หลวงปู่เข็มไม่มันยังอยู่กับรุ่นเนี้ย ไม่เดินไปพร้อมหลวงปู่สบงไม่สะบอนไม่ไปแล้วเหรอ
นะฮะ
ยังอยู่อีกเหรอรุ่นเนี้ย
ผมยังอยู่ฮะ
อ๋อไอ้นี่รอดมาได้เพราะว่าเกียมไปทั้งตัวแล้วไง
เฮ้ยไม่ว่าผมอยากมา
<laughs> ไม่เกียมไปทั้งตัวแล้วแต่ว่าอดทนความร้อนได้ทนความร้อนได้
ผมทำความร้อนฮะ
อืมรอดมาได้หนึ่งตัวเนาะ
นะฮะ
อืม เขาทำห้อยคอกันอยู่หลวงปู่เข็มเอาไหมล่ะเอาตั้งอันไหมล่ะเอาฝน
ไม่เอาฮะ
เอาฝนน้ำกินไหมล่ะผงผง
แต่ผมเป็นเป็นโรคไตฮะผมไม่กินเค็มฮะ
<laughs> อ๋อเจอไอ้นั้นไปก็เค็มแย่แล้วเนาะแบนเนาะ
ครับผม
อือหือโอ้เข้าเข้าเข้านั้นเลยเข้ากุดเลยลูก
เขาก็คืออะไรฮะ
<laughs> เข้าถ้ำเลยลูกถ้ำถ้ำครับ
นะฮะ ไปดีกว่าฮะ
ไปไหนครับ
ไป ไหนก็ไปฮะแล้วแต่ผมฮะ
เขาจะไปยังไงครับน่ะ
เพราะผมโตเป็นหนุ่มนะฮะผม
โอ้โหสะดิ่งเลยเนาะ
กระดิกกระดิ่งฮะ
อ่าครับลงครับ
น้องดีกว่าฮะ
ลงครับ แหมมีคนมากวนก็ไม่ยอมนะโอ้อย่าถ่ายเยอะนะเพราะว่ารก
นะ
<laughs> นอนมันนั้นนะลูก ครับโอ้โห
ผมเป็นที่นอนนะฮะเท่ไหมฮะ
เท่มากครับ
นะตรงนี้เท่ไหมฮะ
เท่ที่สุดครับ
นะฮะ
เออตู้ต่างกูจะไม่เหลือว่ามันเป็นตู้แล้วนะลูก
ทำไมฮะ
อะไรดึงอะไรลอกกันหมดละ แต่เหมือนหมาเลยเนาะพวกเนี้ย
เฮ้ยทำไมเหมือนหมาฮะผมไม่เข้าใจ
ก็ดึงปากบอสไงดึงไอ้นั่นกัดไอ้นี่ไงตู้จะไม่มีแล้วอืมถ้าไม่รู้ว่ากระจกยังอยู่นะไม่รู้ว่าตู้ส่งหน้าส่งตา
ฮะ นะฮะ
แต่วันๆก็ไม่เคยส่งหวีเหวอไม่เคยหวีหัวถึงหัวสักที เออนอนนะลูกไม่กลัวแล้วครับ
ไม่กวางแล้วเหรอฮะ
ครับ นอนแล้วครับ
จ่าชูฮะ
สาธุเอาไหมอ่ะ
ผมไม่เข้าใจฮะผมก็สาธุไม่ถูกฮะ
ยังไม่ต้องถวายข้าวพระนะเพราะว่าพรุ่งนี้วันพระ
ฮะ
เออถวายน้ำไม่ได้เลยกลัวตกลงมาไฟช็อตบึ้มบ้านบึ้ม
สบายเลยฮะ
เออพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ากูคอแห้งหมดแล้วไม่ได้ถวายอะไรเลยนะ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้ากูคอแห้งหมดตายเลยแมวมันก็จะขึ้นไป เออหวายมาทำตาใส
ก็เป็นแมวที่ตาใสแล้วจบไหมฮะ
จบครับ